มาดูรถตักนะครับ รถคันนี้นะครับ ซึ่งมีน้ำมันเบรกรั่วนะครับ ออกจากกระบอกนะครับ ว่าทำยังไงบ้างครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีนะครับ อันนี้ครับเป็นกระบอกครับของรถตักนะครับ ซึ่งมีการรั่วซีลรั่วจากกระบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ ซึ่งถอดออกแล้วก็มีกระบอกมีรอยสึก ก็ทำการเอากระดาษทราย ถ้ามันรอยสึกเยอะก็ทำการเปลี่ยนได้นะครับ ก็นี่ครับ ซึ่งทำการเปลี่ยนลูกกระบอกนะครับ ซึ่งเป็นแบบวงกลม รถเล็กกับรถใหญ่ก็ไม่เหมือนกันครับ แค่มันแตกต่างนิดนิดนึงนะครับ แค่รถนี้มันใหญ่มากนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ก็เติมน้ำมันเบรก อันนี้ทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ กระบอกซีลรั่วนะครับ ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหมครับ การนี้ครับ เนี่ย ข้างบนก็เยอะมากนะครับ เลอะเทอะมาก เนี่ย เลอะเทอะไปหมดนะครับ อันนี้นะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ากระบอกเบรกอยู่ตรงไหนนะครับ เนี่ยครับ กระบอกเบรก น้ำมันเบรกหมดครับ เดี๋ยวจะทำการไล่ลมเองครับ ซึ่งการไล่ลมก็ไม่มีอะไรมาก แค่บอกเขา เวลาเราจะคายนะครับ บอกให้เขาต้องใช้ประมาณสองคนนะครับ ที่จะทำการไล่นะครับ ซึ่งอีกคนหนึ่งอยู่ในห้องขับนะครับ สามารถจะเหยียบเบรกนะครับ วิธีการไล่ลมนะครับ ก็เหยียบเบรกนะครับ บอกให้เขาเหยียบเบรกแล้วก็คายนะครับ แล้วก็อัด บอกให้เขาปล่อยนะครับ แล้วก็ไล่ให้ทำซ้ำๆนะครับ ให้แต่ละจุดนะครับ จุดนี้ จุดนี้ ทุกๆ จุดนะครับ ที่เราจะไล่นะครับ ให้สะบัดให้มันติดเนอะได้ครับ ซึ่งทำแบบให้เขาเหยียบนะครับ เราก็ปล่อยนะครับ แล้วก็เราอัด แล้วเขาก็ปล่อยนะครับ พอเขาบอกให้เขาเหยียบ แล้วก็ปล่อย อัด แล้วก็ให้เขาปล่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ อยู่นี่ครับ เป็นสาระความรู้เล็กน้อย เปลี่ยนซีลกระบอก เมื่อกี้ผมก็